The Seed Session.
สวัสดีครับ โอ้โห
โอ้โห
ได้ยินเสียงเราสองคนแบบนี้นะครับ ขอต้อนรับนะครับ ชาว SEED ทุกคนนะครับ เข้าสู่
The Seed Session ประจำเดือนมีนาคมครับผม โอ้โห วันนี้คนท่วมท้นเลยครับ
ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบ ท่านนะผู้โชคดีนะครับที่มีการร่วมสนุกนะฮะกับคลื่น Seed ของเรานะฮะ
ถูกต้องฮะ
มาอยู่ที่นี่แล้วนะที่ห้องออดิทอเรียมนะครับส่งตรงสดๆเลยนะครับ ไปเรียกว่าทุกที่นะฮะของประเทศไทยเลย
ถูกต้องนะฮะ on air ทั่วประเทศไทย
นะครับ ใช่
นะครับสำหรับวันนี้นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญครับ คนที่อยู่ทางบ้านเนี่ยนะฮะ สามารถติดตามกันได้นะครับ
อืม
ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท seedmcot dot com ของเราด้วย
ใช่แล้วนะครับ ส่วนใครที่สะดวกนะครับทางแอปพลิเคชันนะฮะก็สามารถไปดูกันได้
ครับ นี่
Seed MCOT ของเรานั่นเองนะครับ
อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับ The Seed Session ของเราก็ผ่านกันมา
ครับ
หลายปีแล้วมาถึงปีนี้แน่นอนวันนี้นะครับ
อืม
ศิลปินของเรา twenty-five Hours
ครับ
มาพร้อมกับเพลงพิเศษ
อ่า
และผมเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่เนี่ยนะฮะในวันนี้เนี่ยอยากได้ของพิเศษแน่นอน
ครับ ถูกต้องนะ เป็นของที่ไม่มีทางว่าคุณจะไปหาที่ไหนมาได้อย่างแน่นอน
ถูกต้อง
นะครับ จากพี่ๆวง twenty-five hours เลยนะฮะถูกต้อง
ตอนนี้ขอฟังเสียงสักครั้งได้ไหม
ครับผม
อยากฟังเสียงคนหน้าตาดีที่อยู่ในห้องนี้หน่อย พร้อมกันหรือยังครับ โอ้โห
อ่า
เสียงดังขนาดนี้แน่นอนเลยว่าพร้อมอย่างพร้อมแล้วแน่นอน
ถูกต้องฮะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วไปพบกันเลยนะกับพี่ๆวง twenty-five hours
ใครบางคนเคยบอกว่ารักฉันมากมาย แต่พอนานไปทำไมจากรักกลายเป็นเกลียด ก็เป็นคนดีก็เป็นคนมีความฝัน แล้วทำไมคนอย่างฉันถึงไม่มีใครสนใจ ก็มีเงินทองก็มีรถเก๋งคันใหญ่ๆแต่ภายในใจทำไมไม่เห็นมีคำตอบ Why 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 ความสุขมันหายไปตั้งแต่ตอนไหน สุขขออยู่หนใดความงดงามอยู่ที่ใดมันซ่อนอยู่ที่ใคร ซ่อนอยู่ที่ใคร ชีวิตที่งดงามสิ่งที่ใจเราต้องการมันซ่อนอยู่ที่ใคร ซ่อนอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใด ใครบางคนเคยบอกว่าฉันต้องรุ่นใหญ่ ต้องเดินนำใคร ต้องไปเป็นคนที่เหนือกว่า ต้องเป็นคนดัง ต้องเป็นคนมีความหมาย แล้วต้องลงทุนเท่าไรถึงจะมีใครหันมอง ต้องออกเดินทาง ต้อง ออกไปพบโลกกว้างใหญ่ต้องเดินทางไปเท่าไรจึงพบเจอคำตอบ Why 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 ไอ้ความสุขมันหายไปตั้งแต่ตอนไหน สุขขออยู่หนใดความงดงามอยู่ที่ใดมันซ่อนอยู่ที่ใคร ซ่อนอยู่ที่ใคร ชีวิตที่ต้องการสิ่งที่ใจเราต้องการมันซ่อนอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใด ขอเสียงคนมีความสุขดังๆหน่อยเด้อ อยากเห็นคนที่นั่งอยู่ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาพร้อมกัน One two three four Why why ไอ้ความสุขมันหายไปตั้งแต่ตอนไหน สุขขออยู่หนใดความงดงามอยู่ที่ใดมันซ่อนอยู่ที่ใคร ซ่อนอยู่ที่ใคร ชีวิตที่ต้องการสิ่งที่ใจเราต้องการมันซ่อนอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใด ทุกคน ดังๆมา ดังมาดิ สุขที่ตามหาอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใคร สุขที่ตามหาอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใคร Thank you. แต่เธอเคยได้เห็นหรือเปล่าว่าความรักเป็นเช่นไร ฉันไม่เห็นหรอก แต่ฉันก็รู้สึก รู้ไหมว่าความคิดถึงมันหน้าตาเป็นเช่นไร ฉันไม่รู้หรอก แต่ฉันก็รู้สึก ไม่ต่างกันกับใจฉันหรอก สิ่งนั้นที่เธอสัมผัส เราต่างรับรู้มันด้วยใจ บางสิ่งเราอาจไม่เห็นมันด้วยตา แต่เรารับรู้มันด้วยใจ เราไม่ต่างกัน ทุกครั้งที่เหงาแค่มีเธอก็ทำให้ชื่นใจ และฉันมั่นใจ ว่าเธอก็รู้สึก ไม่ต่างกันกับใจ ฉันหรอก สิ่งนั้นที่เธอสัมผัส เราต่างรับรู้มันด้วยใจ บางอย่างไม่อาจมองเห็นมันด้วยตา แต่เรารับรู้มันด้วยใจ เราไม่ต่างกัน ลมเย็นที่เธอสัมผัส ไม่ต่างกับฉันเท่าไร ไออุ่นยามเช้าของทุกวัน ก็เหมือนว่ามันไม่ต่างกันกับใจฉันเลย สิ่งนั้นที่เธอสัมผัส เราต่างรับรู้มันด้วยใจ บางอย่างไม่อาจมองเห็นมันด้วยตา แต่เรารับรู้มันด้วยใจ เราไม่ต่างกัน
วันนี้เรามีความพิเศษที่บอกไป เราจะมีการแจกนะฮะ เป็นเสื้อยืดนะครับ ของ twenty-five hours นั่นเองนะ โชว์หน่อย โชว์หน่อย มีไหม
ความพิเศษเนี่ยนอกจากเป็นเสื้อแล้วนะฮะ
ฮะ เป็น
ก็เป็นเสื้อยืดดำๆธรรมดานะฮะ
โอ้โห
ก็แก้หน่อยดิ
ไม่ใช่สิ ไม่ใช่เออ
ด้านนี้ แล้ววันนี้ก็เอามาแจกที่นี่พร้อมกับลายเซ็นนะฮะ
นะฮะ เป็นเสื้อ อืม
ครบทุกคนเลย
ถูกต้องนะ
ครบครับ
ไหนใครอยากได้ไหมครับขอเสียงหน่อยเร็ว โอ้โห
กติกาที่จะแจกเสื้อเราแจกกันไม่ยากครับ
โอ้ง่ายมากครับ กติกาของเราก็คือ เราได้แปะสติกเกอร์เอาไว้ใต้เก้าอี้ของคุณสองท่านเท่านั้นครับ
ผมไปแปะกับมือเลยนะครับ
เมื่อกี้ผมเห็นมีคนเคี้ยวหมากฝรั่งแอบไปแปะด้วย
เอาแล้ว
ล้วงลงไปเนี่ยล้วงดีๆดูสติกเกอร์นะไม่เอาหมากฝรั่งเราขึ้นมา
แปะ อ่า ใครเจอปุ๊บชูขึ้นแล้วเดินขึ้นมาเลยครับผม มาแล้วหนึ่งคน
อ๋ออันนี้นะอันใหญ่นี่เลยนะ
สัมภาษณ์หน่อยครับ ชื่ออะไรครับผม
ชื่อแอลนะฮะ
ชื่อ L L อ่ะอีกท่านนะชื่ออะไรครับผม
ปิ๊กค่ะ ปิ๊ก
ปิ๊กนะฮะ อ๋อ มีแฟนคลับด้วย
คุณปิ๊ก
ติดตาม twenty-five hours มานานยังฮะเดี๋ยวขอคุณ L ก่อน
ก็นานพอสมควรนะคะ ตั้งแต่เข้าปีหนึ่งมหาวิทยาลัย
ตอนนี้ปีสองแล้วเนาะ
นี่ปีสี่แล้ว ตอนนี้ปีสี่แล้วค่ะ ค่ะ
ชอบชื่นชอบอะไรในพี่ๆวง twenty-five hours ครับ
พี่แหลมดูโดดเด่นในวงดนตรีมากค่ะ แล้วก็เป็นไอดอลที่ดีของแอลคนนี้ด้วย
พี่ไม่ต้องเสียใจกันนะฮะพี่ไม่ต้องเสียใจนะฮะเขาชอบพี่แหลมนะฮะเขาชอบพี่แหลมนะฮะพี่ไม่ต้องเสียใจ
โอ้โห นี่ ยืนน้ำตาคอเก่งจิกนิ้วตัวเองอยู่เลยนะฮะเออนะฮะชอบความเป็นสไตล์ของพี่แหลมนะครับแล้วก็เสียงดนตรีด้วย
อ่า ครับผม
นะครับอ่ะคุณปิ๊กครับชื่นชอบอะไรใน twenty-five hours บ้างครับ
ชอบศิลปินค่ะ
ชอบศิลปินเลย
ค่ะ
นะฮะ ใครบ้างใครบ้าง ใครบ้างทุกคนเลยโอ้
ทุกคนค่ะ ค่ะ มีค่ะ
มีเอามีคนพิเศษด้วยอ่ะใครเอ่ยใครเอ่ย
มือเบสค่ะ
เรียนเรียนเรียนเชิญเลยฮะเรียนเชิญเลยฮะ
อ่าเชิญเลยฮะพี่บังของเราครับ
เดี๋ยวเชิญเลยฮะ นี่อยู่ข้างๆเลยให้เขาได้ใกล้ชิด
นี่ เออนะฮะ
นี่คือสองท่านผู้โชคดีนะครับที่ได้รับเสื้อในวันนี้พร้อมกับลายเซ็นนะครับเดี๋ยวให้ศิลปินของเราเป็นคนแจกเลยแล้วกันนะฮะ
ครับ อืม อ่าเดี๋ยวให้พี่แหลมแจกนะครับกับคุณแอลนะแล้วก็นี่ให้พี่บังแจก นะครับผม อ่า อ๋อส่วนตัวแล้วส่วนตัวเออดีดีครับผม <laughs> โอเคอ่ะขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
เดี๋ยวจะถ่ายรูปหนะฮะถ่ายรูปกันหน่อย
เดี๋ยวถ่ายรูปด้วยนะฮะ
นี่
เชิญนะครับ ยินดีด้วยนะครับ
นะฮะให้พี่แหลมพูดถึงเพลงใหม่หน่อยสำหรับวันนี้
นะ อ่ะ Gravity ครับ หรือว่าแรงโน้มถ่วงครับพี่เพลงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ผมอยากให้ทุกคนสนุกกับเพลงนี้
ครับ
จริงๆนะครับ เป็นเพลงที่ชวนให้ทุกคนอยากแบบขยับด้วยกัน
อืม ครับ
เอ่อเป็น twenty-five hour ที่มีส่วนผสมของอ่าดนตรีแบบดิสโก้เข้ามาด้วย แต่ก็มี
อืม
อืม
ความเป็นเราอยู่ด้วยผสมผสานกัน ส่วนในเรื่องเนื้อหาก็อ่าเราพูดถึงการที่เราจะเชิญชวนให้ทุกคนเขาเรียกอะไรอะไปทำตามสิ่งที่ตัวเองฝัน
ครับ
อืม
ทำแบบที่ตัวเองต้องการ ไม่ต้องกลัวถ้าคุณมั่นใจ
ครับ
วันหนึ่งฝันมันก็จะเป็นจริง
ความหมายดีมากนะครับเหมาะกับวัยมันพันธุ์ใหม่ของเราด้วย
ถูกต้องฮะ
นะครับผม โอเค ตอนนี้พร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมกันยังครับ พร้อมแล้วอ่ะ twenty-five hours พร้อมไหมครับวันนี้
พร้อมครับผม
พร้อมนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอเสียงดังให้กับ
พร้อมครับ
twenty-five hours อีกครั้งหนึ่งครับผม
บินไปในท้องนภาให้ไกลจนลับสายตา เดินทางไปบนดวงดาวที่เราต้องการ มีใจเป็นห้องเชื้อเพลิง เพื่อเอาความฝันไว้เติม ลืมโลกใบเดิมที่เราจากมา ไม่มีกำแพง ไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆ และไม่มีทางที่แรงโน้มถ่วงจะฉุดให้เราถอยไป Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ บินไปเลยถ้ามั่นใจ ความกลัวจะไล่ไม่ทันทะยานขึ้นไปแม้ใครจะขวางวันหนึ่งเธอพบเรื่องจริง จากสิ่งที่เรียกว่าฝัน จะรู้อะไรทำไมได้ลองไม่มีกำแพง ไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆ และไม่มีทางที่แรงโน้มถ่วงจะฉุดให้เราถอยไป Here we go, here we go, here we go ไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ Here we go, here we go, here we go นะไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ Ooh, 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 ooh. Here we go, here we go, here we go นะไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ Ooh, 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 ooh. Here we go, here we go, here we go นะไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ Ooh, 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 ooh. Here we go, here we go, here we go นะไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ ฉันเคย อยากลองเป็นพระจันทร์ ลอยขึ้นฟ้าสักวัน ได้งั้นคงดี อ้อ พบเธอ จึงเข้าใจได้ทันที ที่บนท้องฟ้ามีแต่ฟ้ามีของดี อยู่บนนั้นมีแค่ดาวกับฟ้า อยู่ตรงนี้ อาจจะดีมากกว่า ได้ใกล้เธอ ยามผู้คนนิทรา ถามฉัน ข้างบนดีหรือเปล่า มีแค่ฟ้ากับดาว เคยเหงาบ้างไหม ฉันเอง ก็เคยเหงาไม่มีใคร แต่วันนี้มีที่รักอยู่เคียงหัวใจ อยู่บนนั้นมีแค่ดาวกับฟ้า อยู่ตรงนี้ อาจจะดีมากกว่า ได้ใกล้เธอ อย่าเพื่อคนนี้เธอ วันนี้ทางบ้านฟังอยู่นะครับ อยาก ได้ยินเสียงคนรัก ยี่สิบห้า Hours ตะโกนดังทั่วประเทศ พร้อมกับโดดขึ้นไปสูงๆ พร้อมกันนับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อยู่บนนั้น อยู่บนนั้น มีแค่ดาวกับฟ้า อยู่ตรงนี้ อาจจะที่มากกว่า ได้ใกล้เธอ ได้อยู่ตรงนี้เพียงเธอ และเธอ Oh,
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ได้มาร่วมงานกับ SEED Session นะคะ กับศิลปิน twenty-five Hours ค่ะ ดีใจมากนะคะที่วันนี้ได้รางวัลนะคะ เสื้อยืด แล้วก็ได้ลูกบอล แล้วก็ได้ใกล้ชิดกับศิลปินนะคะ
ก็อยากจะบอกว่ามีความสุขมาก ได้บอกความในใจบนเวทีไปแล้วว่าพี่แหลมคือไอดอลวันนี้ขอบคุณ SEED มากนะคะ
วันนี้ก็สนุกมากค่ะ ได้ใกล้ชิดก็มันด้วยค่ะ
รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้แบบใกล้ชิดกับพี่ๆ เพลงสนุกมากได้ฟังสดๆ ได้ถ่ายรูปใกล้ชิดกัน
ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าได้ใกล้ชิดกับพี่ๆ มากๆ ขอบคุณทาง SEED ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ พวกเรา twenty-five Hours นะครับ เราเพิ่งเล่น SEED Session นะครับกับในวันของ twenty-five Hours เสร็จนะครับ ก็นี่ก็คือน้องๆที่มาร่วมบรรยากาศในวันนี้ ก็ดีใจมากนะครับ ตื่นเต้น เราไม่ได้ร้องเพลงให้แค่คน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน แต่ว่าเราร้องเพลงให้กับคนทั้งประเทศได้ยิน ซึ่งไม่บ่อยนักที่เราได้มีโอกาสเล่นดนตรีในรูปแบบนี้ก็ต้องขอบคุณ SEED ด้วยนะครับ ที่ให้โอกาสเรามาเล่นดนตรีให้กับคนทั้งประเทศได้ฟังกัน แล้วก็ขอบคุณน้องๆที่สละเวลามาดูพวกเรานะครับ ก็ขอบคุณขอบคุณตลอดที่สนับสนุนเราชื่นชมเพลงของเรานะครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจากหัวใจนะครับ
The Seed Session
The Seed Session.